เอาไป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 
โอ้โห
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันลุ้น
เฮ้ย
ถ้าเข้าเต็มพอมันจะหมดไปไหม
มีลุงข้างๆเขาคีบอยู่จะพาไปดูว่าแกคีบได้เยอะแค่ไหน ไม่ได้นะลูกเตะลง
เราได้สองตัวจริงๆ นี่ มาแล้วไม่เคยได้คีบเลย นี่ปุ๊กที่มาม่าเห็นจริง
เหนื่อยแล้วไม่ไหวนั่งพักก่อน แมวเงือกพนะพี่น้อง
อ๋อ มันเหมือนเป็น
วันนี้3,000แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปจบกันที่เท่าไหร่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาสองตัวแล้วเอาไงพี่มึง
วันนี้มาดูลูกๆคีบตุ๊กตากันจ้าไปดูกันว่าเขาจะได้มากน้อยแค่ไหนจ้ะ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่สุขุมวิท93จ้ะ เขามาดูกันพี่น้อง ตามมาตามมา แลกเรียนเลยจ้ะ มาดูกันพี่น้อง เก่งมากๆเลยจ้า ได้อีกแล้ว
ได้
อ๋อเหรอ เก่ง
แม่มันสองเหรียญ
มันจะใช่ไหมลูก
เดี๋ยวลองดูแม่จะคีบได้ไหม หมุน ไป
เอานกเหรอ
แล้วแต่แม่เลย
เดี๋ยวทำไงโอ้จะวิ่งเข้ามาทำไมไกล
โอ้โหไปสักไกลอะ
กดตรงไหนลูก
นู่น ตรงนี้แม่
เดี๋ยวนะ เอาไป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 อุ้ย
โอ้โห แม่ยังคีบได้
ยังไม่ได้ทำไม่ได้จ้ะได้จ้ะ ได้แล้วจ้ะ
อีกเหรียญหนึ่งแม่จะคีบไหม
มานะ น้องมาดูอีกค่ะมาดูอีกค่ะว่าข่อยสิ ได้ไหม เดี๋ยวนะลุกลุกลุก ลุ้นกัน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 ได้
เฮ้ย
จ้ะ พี่น้องสองเหรียญได้หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวเดินไปดูลูกๆก่อนนะเขาคีบตัวอะไรอยู่
ทำไมได้เป็นน้ำมาลูก มาก เฮ้
เฮ้ย
ย
มีลุ้นมีลุ้นตัวนี้มัน
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเข้าเต็มมันก็จะถ้าเข้าเต็มพอมันจะหมดไปไหม ได้ตัวแรกแล้วค่ะประเดิมตัวแรกของเราแล้วน่ารักไหมคะหัวมีอะไรแปะอยู่บนหัวด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูนะพี่น้องมีลุงข้างๆเขาคีบอยู่จะพาไปดูว่าแกคีบได้เยอะแค่ไหนมาดูกันพี่น้องจ้า เก่งมากๆได้เยอะมากๆเลยได้หลายค่ะได้เยอะมากๆเลยค่ะ มาดูผลงานจ้า เดี๋ยวนี้เรามาลุ้นกัน ได้หลายเลยพี่น้องนี่ได้ตะกร้า ไม่ได้นะลูกเตะลง
เราได้สองตัวจริงๆ
ได้สองตัวคู่เลยค่ะพี่น้อง มาดูผลงานลูกๆจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ได้สองตัวเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ
ได้อีกแล้ว
ต้องเก็บที่กระเป๋า
ได้อีกแล้วจ้า
พี่
กระเป๋าพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวหนูรอให้ฟัง
สวยมาก เดี๋ยวจะลองไปคีบน้ำอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้ไหมมาดูกันจ้า
เยอะมาก นี่มันถามว่ามีใครคีบน้ำไม่ได้
ได้รู้ละได้รู้ละ ไข่ไก่จ้าเพื่อนๆมาดูรูปคีบไข่
ไข่จ้า
ได้ไข่ไปแล้
ไม่แตะหรอมันไม่มีในนั้นพี่พอได้เสร็จแล้วเราก็ไป
ว มาดูมาม่านะจ๊ะลูกที่มาม่าจ้ะ มาลุ้นกัน ขอให้ได้ขอให้ได้
เฮ้ยมามันเกยมานิดนึงอะกิ๊กชอบคีบมาม่าไม่ได้นะจริงๆแล้วอะเดี๋ยวฟุกอะไปคีบนะมันเหรียญเดียวเลยอะ จะได้มาคีบให้ดูจริงๆทำคลิปมานานแล้วไม่เคยได้คีบเลยนี่ฟุกคีบมาม่าเก่งจัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้ เก่งมากๆเลย
เก่งอะไรมันเกยมาขนาดนี้มาขนาดนี้แล้วใช่ไหม
ได้ เต็มจะได้เต็มตะกร้าแล้วนะจ๊ะ
หัว
มาม่ากับไข่จ้ะ เหนื่อยแล้วไม่ไหวนั่งพักก่อนให้ลูกรีบให้ลูกๆไปคีบกันต่อมาเบิ้งมาเบิ้งเนี่ยให้ตะกร้าแบบนี้จ้ะ พี่น้องจ้า
เอ้าอันนี้ได้ปะหนึ่งได้ปะได้เราตัว ไม่ได้ได้ก็หวัง ดึงขึ้นมาเลยค่ะดึงขึ้นมา เฮ้ย ขอให้เล็กกว่านี้หน่อยดิ
เอาตัวในเหรอลูกเอาตัวในมาเตะ
อันนี้คือของ อ๋อจนกว่ามันจะหล่น มันจะมาแล้วพี่มันจะมาแล้วพี่มันจะมาแล้วเอามันหล่นไปแล้วมันไม่น่าจะได้แหละ
แมวเงือกพนะพี่น้อง
อ๋อมันเหมือนเป็นวี ยังไม่ได้เข้ามาเลย เฮ้ยติดอะไรมาเฮ้ยมันติดเสื้อมา
ผลงานพี่น้องวันนี้3 คันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปจบกันที่เท่าไหร่ผลงานของเราจะได้จากคันรถจ้ะ
แต่ชมพูเนี้ยต้องไอ้นี่เลยต้องเปลี่ยนแล้วนะ อ๋อนี่มันไม่ใช่ชมพูนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมาสองตัวแล้วเอาไงพี่มึง ว้าวเอามันลงไปแล้วแล้วพี่ว่า พี่ ฟาดมาได้ปะไม่ได้ อุ้ยกิ๊กไม่ดีเลยเนี้ยกิ๊กไม่ดีเลย ไม่ดีมันเขียนไม่ได้เลย มันเขียนมาได้ปะกิ๊กอันเนี้ย ปุ๊บอ่ะแล้ว เอาแกะได้แล้ว หนูแกะได้แล้วหนูได้2 ตัวแล้ว ติดไหมอะสวย เปลี่ยนนะ
สรุปนะจ๊ะผลงานของลูกๆได้4
คนนึงบอกไม่เป็นไร
คันรถจ้าพี่น้องจ้าดู4 คันรถนะจ้าวันนี้ เก็บเลยลูก ไข่ได้แล้วเหรอลูก ผลงานจ้าผลงานจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าถ้าใครสนใจที่อยากจะมาคีบก็มาได้นะอยู่สุขุมวิท 93จ้าผลงานวันนี้ก็เป็นที่พอใจมากแล้ว ติดตามนะคะว่าลูกจะพาไปคีบที่ไหนต่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายวานพาชิวด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ